ท่านได้ตั้งเลขาใหม่ มานี่ มาแนะนำตัว ต่อไปจะได้เรียกใช้ นี่คือพระมหาขนองปริญญาธรรม5 ประโยค เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะภาค 10 ฝ่าย สาธารณูปการ ท่าน พระมหาขนอง เป็นลูกศิษย์ พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนี ตั้งแต่สมัยเป็นเณรน้อยๆนะครับ ส่งเข้าไปเรียนที่วัดจักรวรรดิ ราชาวาส ที่ผมให้มาแนะนำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า พวกเราไปวัดจักรวรรดิราชาวาส บอกมหาได้ ไป 4 ทุ่ม รับ 4 ทุ่มไปตี 2รับตี 2ไปถึงตี 3รับตี 3ไม่รู้เอาเวลาไหนไปหลับ เป็นพระที่หลวงพ่อท่านไว้วางใจ ดูแล ทุกอย่างเหมือนแม่บ้าน ภายในวัดจักรวรรดิราชาวาส ก็ดีใจว่าพระเดชพระคุณท่านตั้งให้เป็นเลขานุการ รองเจ้าคณะภาค 10ก็เป็นลูกหลานคนบ้านเราคน จังหวัดนครพนม ที่ผมให้แนะนำอย่างนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านจดเบอร์โทรศัพท์ท่านพระมหาขนองไว้ เพราะรูปนี้เนี่ยโทรหาตอนไหนก็ได้ นี่คือคุณลักษณะพิเศษนะผมบอกว่าพระที่จะทำงานการคณะสงฆ์เนี่ย ต้องมีความตื่นตัว รับแขกรับคน แล้วก็มีงานอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิโมลี นะครับทุกรูปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานนิมนต์ทุกอย่างเนี่ย องค์นี้หลวงพ่อแทบจะไม่ ได้รับเลยงานเวลาเราส่งหนังสือไปที่วัดเนี่ย องค์นี้ ที่เป็นคน เช็ค ทุกอย่างเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่ผ่านเลขา เนี่ยแต่ก่อนเป็นเณรหน้าห้อง ท่านตั้งให้เป็นเลขานุการรองเจ้าหน้าภาค 10นะเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะ
084ครับ
จดไว้นะครับเวลาที่ นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อบางทีไปหาท่านไม่เจอองค์นี้ท่านรับโทรศัพท์ตลอด เบอร์โทรศัพท์084
081ครับ
081
4077
4077นะจดไว้นะครับนะง่ายต่อการประสานงาน นะ084
081
081
4077
4077 นะครับ จำท่านไว้นะครับ รูปร่างอย่างนี้ล่ะ ทำงานดีขอบใจมากครับ เนี่ย คือ เรานะครับ ท่านนึกถึง สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านฝากความหวังไว้เนี่ย สร้าง เนี่ยแหละคือท่านสร้างบุคลากร ขึ้นมาทดแทน เราก็อายุ จะนับสูงขึ้น ก็ให้พวกหนุ่มๆขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเขาได้ทำหน้าที่เนี่ย ท่านก็สร้างให้ดู ผมดู วิธีการของ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อุปเสนมหาเถระ วิธีการของพระเดชพระคุณ พระพรหมกวีวรวิทย์อดีตเจ้าคณะภาค 10แต่ก่อนผมก็ไม่ได้คิด ทุกวันนี้เนี่ยมาคิดว่าอ๋อเนี่ยหลวงพ่อ ท่านสร้าง อย่างนี้เอง เอาลูกศิษย์ ที่ใกล้ชิดเราเนี่ยแหละครับ ไม่มีใครที่จะไว้ใจ ได้ดีเท่ากับ ลูกเนี่ยก็คือสัทธิวิหาริกเนี่ยเป็นสัทธิวิหาริกหลวงพ่อพระครูสารกิจโกศล เนี่ยท่านก็บวชเป็นอุปัชฌาย์ให้ ท่านก็เอามาสนับสนุนอย่างเนี้ยให้เขาได้ออกงาน เนี่ยพระเถระในกรุงเทพ ผมเนี่ยยังทำไม่ได้เหมือนกับท่านอย่างหนึ่งก็คือว่า มีผู้ติดตาม สนองงาน พูดง่ายๆก็คือว่า มีผู้ถือย่าม ท่านพระมหายุทธยา พวกเรานี่ถือย่ามเอง ใช่ไหมหลวงพ่อพระครู ที่จริงล่ะถือย่ามเนี่ยถามว่ามันหนักไหม หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อุปเสนมหาเถระท่านสอนผม ท่านบอกว่าที่จริงเนี่ย ย่ามเรามันก็เบาๆมันไม่หนักหรอก แต่ทำไม จึงให้เขาถือ ท่านบอกว่าหนึ่งฝึกคน สองสอนงานเขา ฝึกนะครับฝึกเกี่ยวกับเรื่องปฏิสันถารคารวตา แล้วก็สอนงานก็ไปในตัว เนี่ยท่านบอกท่านสอนงาน แล้ว ประการที่สำคัญที่หลวงพ่อท่านบอกก็คือว่า จะทำให้เขาเนี่ยมีความอบอุ่น เวลาใกล้ชิดกับพระเถระผู้ใหญ่ ผมจึงสังเกตหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิโมลีเนี่ยท่านไปไหน จะมีพระ ติดตาม2 รูป3 รูป4 รูป ถามว่าที่ให้ติดตามเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อสอนงานเขาบอก เนี่ยเพื่อสอนงาน เราจะสร้างคนเนี่ยสร้างอย่างเนี้ย ผมยังทำไม่ได้เลยนะพ่อ ทำให้ผมทำไม่ได้ เพราะเวลาเราไปงาน เกรงใจพระเกรงใจเณร เพราะเขามาอยู่ที่นี่เนี่ยเขามาเรียนหนังสือบริบท เขามาเรียนหนังสือ พวกนี้เขามาเรียนหนังสือ เวลาที่เราออกงานเนี่ยมันตั้งแต่เช้าบางทีกลับค่ำเขาจะไปเรียนหนังสืออย่างไร เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสอน เวลาไปไหน เนี่ย ท่านสังเกตดูวัดสะเกต ผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ย เวลาพระเดชพระคุณไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ หรือแม้แต่ เจ้าคณะภาครูปปัจจุบันก็เหมือนกัน ท่านจะมีคณะทำงานติดตาม ถ้ามีคณะทำงานเนี่ยมันแบ่งเบาภาระ คือไม่ได้ทำงานรูปเดียว พระเราเนี่ยเสียสมอง เพราะการทำงาน มาก บางทีเนี่ยเครียด ไม่ว่าผมไม่ว่าท่านนะเครียดเหมือนกัน เพราะไม่ได้สร้างคณะทำงานขึ้นมา ผมคุยกันกับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านปรารภ ช่วงหลังมาเนี่ยท่านมาหาผมหลายครั้งผู้ว่าท่านเนี้ย มาพูดมาคุย ท่านห่วง การพระศาสนา ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ย พระพุทธศาสนา ไม่ใช่เฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานีเราแต่ทั่วประเทศ ท่านบอกว่า น่าห่วงเนี่ยอันนี้ผู้เป็นผู้บริหารนะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่ท่านพูดด้วยความจริงใจ ท่านบอก ท่านกลัวเหลือเกิน โดยเฉพาะท่านมาเป็นผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีท่านบอกว่า อุบลราชธานีเนี่ยมันเป็นฮับ รับทุกอย่างครับ มีทุกศาสนาในจังหวัดอุบลท่านบอก ท่านห่วง ท่านมาคุยว่า ท่านเจ้าคณะจังหวัดจะทำอย่างไร เอาเบื้องต้นภายในวัดของเรา แล้วก็กระจายไปสู่ตำบล ไปสู่อำเภอ ผมดีใจนะท่านบอกว่า ส่วนราชการเนี่ยยินดีที่จะเป็นผู้เชื่อมประสาน โดยเฉพาะท่านผู้ว่าเนี่ย ท่าน จะประสานไปที่ ผู้นำในอำเภอซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านคือนายอำเภอ แล้วก็ส่วนของผู้ที่อยู่ในการปกครองของท่าน ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นี่ถือว่าอยู่ในสายงานของเขาทั้งหมด มันจะเป็นการช่วย แบ่งเบาภาระของ การพระศาสนา ท่านบอกว่ายินดี เนี่ยผมจึงบอก นานๆทีจะมีผู้ว่าราชการจังหวัด มาคุยเรื่อง ที่เกี่ยวกับงานคณะสงฆ์ แล้วเขาให้เกียรติ ตามปกติเนี่ยงานเขาเยอะมากท่าน แต่ว่าท่านผู้ว่าท่านบอกท่านห่วง แล้วเวลาคุยกันท่านก็คุยแบบรู้เรื่อง ท่านก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตของท่านตั้งแต่เป็นเด็กเหมือนอย่างที่ท่านเล่าอย่างเงี้ย บอกว่าท่านก็ไปวัดกับคุณย่าคุณตาคุณยายท่านก็บอก แล้วมันมีความผูกพันกับ พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นท่าน พระ สังฆาธิการ ถ้าเรามีปัญหาอะไรที่เป็นข้อขัดข้อง ช่วงนี้ สถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ล่อแหลมมาก เมื่อเช้านี้หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค ท่านก็ กระซิบผม บอกว่าตอนนี้ เหตุการณ์ทางด้านพระศาสนาของเราเนี่ย ล่อแหลม ไม่รู้ว่าทิศทาง มันจะไปอย่างไร เรื่องบางเรื่อง พูดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะ คำพูดทุกคำ มีการบันทึก ไว้ตลอด หลวงพ่อท่านจึงระมัดระวังมาก แต่ว่าท่านก็กระซิบ บางทีท่านเห็นเรื่องนั้นท่านเห็นเรื่องนี้ อยากจะพูด แต่ก็ ไม่ประจานกัน ก็พูดในวงกว้างๆดังนั้น ช่วยกัน ตอนนี้บ้านเมือง พวกเรารู้นะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามเถอะ ผมจะยังไม่สรุปนะครับ เพราะวิทยากรรูปอื่น ยังไม่ได้บรรยาย แต่ ฝากเกริ่นไว้ เกรงว่า จะลืมนะครับว่า ช่วงนี้ ระมัดระวังเป็นพิเศษ หลวงพ่อท่านก็กระซิบผมเมื่อเช้าเนี่ยพระเดชพระคุณรองเจ้าคณะภาค บอกพระสงฆ์เรา ว่า ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันในการสอดส่อง ดูแล เพราะ มันจะมี ลักษณะที่ แปลกปลอม เข้ามา โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ย มาก เป็นพิเศษ ผมจึง อยากจะใช้เวลานี้เนี่ย ให้เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็เรื่องนี้ นะครับทุกวัดตอนนี้นะครับเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ พระเดชพระคุณท่านส่งสัญญาณ ว่าให้ระมัดระวังพระของเรา บางที รู้เท่าไม่ถึงการในเรื่องบางเรื่อง ต้องระวังทุกอย่าง แม้แต่เรื่องของการเงิน เขาไปขออนุโมทนาบัตร ท่านอย่าไปให้อนุโมทนาบัตรแบบ ไม่ กรอกตัวเลขให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็น เพราะถ้าท่านไปเปิด บางทีตัวเลขมันขึ้น เขาตามครับ ตอนนี้วัด อย่างที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอได้ทำ ส่ง รายงานสำนักงานพระพุทธศาสนา นั่นก็เหมือนกันเขามีการตรวจสอบ รายรับรายจ่ายอะไรต่างๆ ภายในวัด ส่วนมากรายรับของพวกเราไม่มี มาก แต่ละวัดแต่ให้กำชับ ให้มันเป็นระบบ นะครับแม้แต่ที่วัดมณีวนารามเองเนี่ย ผมยังบอกพระ บอกรองเจ้าวาดบอกผู้ช่วยเจ้าวาด บอกระวัง เกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินบันทึกไว้ เงินเข้าอย่างไรเงินออกอย่างไร นะครับมีที่มาที่ไป ตอนนี้ บางทีสรรพากรครับ เขาสุ่มมา อนุโมทนาบัตร ปีนี้ผมก็ได้มาใบหนึ่ง เงินก็ไม่มากหรอกครับแค่100,000นะผมก็เลยบอกให้ผู้รับผิดชอบไปชี้แจง เขาตรวจ เนี่ยมันตรงกับที่หลวงพ่อรองเจ้าหน้าภาคท่าน บอก เพราะฉะนั้น เรียนถวายท่านพระสังฆาธิการ ครับช่วยกันสอดส่องนะครับช่วงนี้นะครับ ดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงของปีใหม่เนี่ย เทศกาล ที่จะมาถึงเนี่ยล่ะ ยิ่ง ท่านทั้งหลายติดตามข่าวนะครับ มีพระราชทานอภัยโทษ หลายหมื่น เมื่อวาน วันศุกร์ วันก่อน โดนซะแล้วนะครับกุฏิผมเอง ถูกงัดกับกุฏิเหล็ก มันเข้าไปมันยกประตูเหล็กออกแล้วก็เข้าไปดีแต่ว่าโยมเขาเห็น ตำรวจก็มานะครับ อันตรายนะครับ เนี่ยขนาดอยู่ในเมืองนะหลวงพ่อพระโกศลกิจ นะ ดีแต่ว่าโยมเขาเห็นทัน กลางวันแสกๆท่าน สอบไปถามมาเพิ่งปล่อยมาเมา เนี่ยครับอันตราย ไม่รู้เมาจริงหรือแกล้งเมา นะครับชีวิตของพระเรานะครับดูก็แล้วกัน นี่ก็ด้วยความห่วงใย ครับก็ ใช้เวลาเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะได้ ดำเนินการตาม วาระนิมนต์เจ้าหน้าที่